สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นิกกี้กับจีอยากชวนคุยเรื่อง Soft Power แต่ไม่ใช่ Soft Power ที่เป็นแค่คำศัพท์ในตำราเรียนนะคะ เรากำลังพูดถึง Soft Power ที่มีชีวิต มีจังหวะ และมีคนทั้งโลกเต้นตาม นั่นก็คือลิซ่าแบล็คพิงค์ศิลปินสาวไทยที่ดังไกลระดับโลก เธอไม่ใช่แค่ไอดอลเคป๊อปแต่เป็นตัวแทนประเทศไทยที่คนทั่วโลกต้องยอมรับค่ะ จากเด็กผู้หญิงที่เกิดในจังหวัดบุรีรัมย์กลายเป็นผู้หญิงที่ไทม์ยกให้เป็นหนึ่งในร้อยผู้ทรงอิทธิพล และยังพาชุดราตรีผ้าไหมไทยขึ้นเวทีโลก และทำให้ลาบ ติดอันดับอาหารยอดนิยมบน Google Trends คำถามคือทำไมต้องให้คนดังไปไกลถึงเวทีโลกก่อน คนไทยถึงจะเริ่มเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมตัวเอง จริงค่ะ เวลาเราเห็นคนต่างชาติพูดไทย กินข้าวเหนียวมะม่วง หรือเต้นเพลงไทย เรารู้สึกภูมิใจมาก แต่บางทีเราเองกลับมองข้ามสิ่งเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน ลิซ่าเป็นตัวอย่างของคนไทยที่ไม่เคยลืมบ้านเกิดตัวเองค่ะ และยังหาโอกาสพูดภาษาไทย หรือแนะนำอาหารไทย สิ่งที่ประเทศไทยมี สิ่งที่สำคัญเราจะรอให้มีลิซ่าคนต่อไป หรือเราจะเริ่มเป็นส่วนหนึ่งของ Soft Power ตั้งแต่วันนี้ Soft Power ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นดาราหรือคนดังเท่านั้น ทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งของ Soft Power ได้ผ่านสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวัน เช่น คนทำอาหารไทยแล้วไทยลง TikTok ช่างฝีมือที่ดีไซน์ผ้าพื้นท้องถิ่นให้ทันสมัย หรือแม้แต่คนสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติผ่าน YouTube Soft Power คือพลังนุ่มนวล ถ้าเราช่วยกันนำเสนอสิ่งดีๆ ที่ประเทศเรามี เราก็สามารถส่งออกความเป็นไทย ไปไกลได้ไม่แพ้ใครเลย สุดท้ายนะคะ ลิซ่าคือแรงบันดาลใจจากการสานต่อ Soft Power อยู่ที่พวกเราทุกคนไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไร หรือเป็นใคร ก็สามารถเป็นตัวแทนของความเป็นไทยได้ค่ะ เพราะเมื่อไรที่คนไทยภูมิใจในความเป็นไทย โลกก็จะเปิดรับเราเหมือนที่เขาหลงรักลิซ่า วันนี้จี้กับนิกกี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ